เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.
สวัสดีค่ะ 14 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉัน ปรางคณิตบุญเผยจากสำนักข่าว INN ค่ะ ศบค.จ่อปรับโซนเข้มขึ้นห่วงข้ามจังหวัดเกิดการระบาดรอสอบโยงตายฉีดวัคซีน 55 คนค่ะ แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกศบค.เปิดเผยตัวเลขสถานการณ์ประจำวันพฤหัสบดีที่ 17 มิถุนายน 2564 ประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ 79 ของโลกพบผู้ติดเชื้อรายใหม่รวม 3,129 ราย แบ่งเป็นผู้ป่วยรายใหม่ 2,672 ราย ผู้ป่วยในเรือนจำ 457 ราย พบผู้ป่วยยืนยันสะสมทั้งหมด 27,724 ราย รักษาอยู่ 33,853 ราย เป็นผู้ป่วยอาการหนัก 1,313 ราย และต้องใส่ท่อช่วยหายใจ 376 ราย รักษาหายกลับบ้านแล้วตอนนี้ 172,316 ราย หายเพิ่ม 4,651 ราย เสียชีวิตใหม่ 30 ราย รวมเสียชีวิต 1,555 คน ด้านยอดการฉีดวัคซีนในประเทศไทยรวมโดส 7,300,783 โดสค่ะ แพทย์หญิงอภิสมัยยังกล่าวอีกว่าพบคลัสเตอร์การแพร่ระบาดในพื้นที่กรุงเทพมหานคร 83 คลัสเตอร์ โดยคลัสเตอร์ใหม่พบที่เขตบางนา โรงเรียนพลาธิการทหารเรือ รายงานผู้ติดเชื้อ 37 ราย โดยที่ประชุมสปก.ศบค.เน้นย้ำให้ติดตามผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอย่างเคร่งครัด ซึ่งกรมควบคุมโรคเสนอให้จังหวัดกำหนดมาตรการเข้มข้นขึ้น และให้แต่ละจังหวัดเฝ้าระวังการเดินทางข้ามพื้นที่ ขณะที่นายแพทย์เฉวตสรรนามวาดผู้อำนวยการกองควบคุมโรคและภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉินกรมควบคุมโรค ระบุว่าจากการเฝ้าระวังอาการไม่พึงประสงค์หลังการเข้ารับวัคซีนโควิด -19 ฉีดไปแล้วกว่า 7 ล้านโดส โดยแบ่งเป็นซิโนแวค 3.2 ล้านโดส พบมีอาการไม่พึงประสงค์ที่มีอาการหนักจนเป็นผู้ป่วยในจำนวน 993 ราย เช่น มีอาการเวียนศีรษะ คลื่นไส้ อาเจียน ขณะที่วัคซีนแอสตราเซเนกาฉีดไปแล้ว 1.9 ล้านโดส มีอาการไม่พึงประสงค์ เป็นผู้ป่วยใน 472 ราย เช่น พบเป็นไข้ ปวดศีรษะ ซึ่งจากการรายงานมีผู้เสียชีวิตจำนวน 68 คน โดยพิจารณาสำเร็จไปแล้ว 13 คน ซึ่งทั้ง 13 คนไม่มีรายใดมีส่วนเกี่ยวข้องจากวัคซีน ทั้งหมดเป็นเหตุการณ์ร่วม ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับวัคซีน และอยู่ระหว่างการสอบสวนชันสูตรพลิกศพจำนวน 55 รายค่ะ ต่อกันที่ประเด็นการเมืองค่ะ อนุชาปัดข่าวยื่นใบลาออกเลขาพรรคพลังประชารัฐ ย้ำไม่มีสัญญาณเปลี่ยนตัวจากพลเอกประวิตรค่ะ นายอนุชานาคาศัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ว่ายังไม่ได้ยื่นใบลาออกจากเลขาธิการพรรคและยังคงทำหน้าที่ต่อไม่ทราบว่าเหตุใดจึงมีข่าวเช่นนี้ซึ่งการเปลี่ยนแปลงอะไรในพรรคต้องขึ้นอยู่กับสมาชิกพรรคและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรครวมถึงกรรมการบริหารพรรคหากมีการเสนออะไรขึ้นมาก็ต้องว่าไปตามกระบวนการถ้าอยากให้เปลี่ยนก็เปลี่ยนก็เท่านั้นแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีสัญญาณอะไรจากพลเอกประวิตรสำหรับข่าวที่เกิดขึ้นถือเป็นความขัดแย้งในพรรคหรือไม่นายอนุชากล่าวว่าไม่มีอะไรไม่ขัดแย้งกับใครและจะไม่มีการแถลงข่าวใดๆค่ะ ปิดท้ายกันที่ปทศ.ส่งสำนวนฟ้องลุงพล5ข้อหาพร้อม2ยูทูบเบอร์เจ้าตัวให้การปฏิเสธขณะอัยการนัดสั่งคดี30กรกฎาคมนี้ค่ะ นายชัยพลวิภาพร้อมด้วยนายสมเกียรติโรจนวรกมลทนายความเดินทางมาที่สำนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหารตามหมายเรียกพนักงานสอบสวนปทศ.นัดมาสั่งฟ้องในคดีบุกรุกตัดไม้ในเขตป่าสงวนก่อสร้างวังพญานาคในพื้นที่อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะคณะพนักงานสอบสวนบก.ปทศ.มีความเห็นสั่งฟ้องลุงพลและพวกรวม5ข้อหาโดยแบ่งเป็นของลุงพล3ข้อหาประกอบไปด้วยกระทำผิดตามพรบป่าไม้พ.ศ. 2484 มาตรา 54 ในฐานความผิดทำลายป่าหรือเข้ายึดถือครอบครองป่าเพื่อตนเองหรือผู้อื่นกระทำผิดตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติพ.ศ. 2557 มาตรา 14 ค่ะยึดถือครอบครองเข้าทำประโยชน์อันเป็นการทำให้เสื่อมเสียสภาพป่าสงวนแห่งชาติและร่วมกันทำไม้หวงห้ามโดยไม่ได้รับอนุญาต นอกจากนี้ปทศ.ยังได้แจ้งข้อหานายธีรพงษ์และนายนิคม2ยูทูบเบอร์อีก2ข้อหาในความผิดร่วมกันทำให้ไม้หวงห้ามโดยไม่ได้รับอนุญาตในการเข้าพบอัยการจังหวัดมุกดาหารครั้งนี้ใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงโดยเวลาต่อมาทางอัยการได้ให้นายชัยพลประกันตัวในชั้นอัยการจำนวน 100,000 บาทส่วนยูทูบเบอร์อีก2คนได้มาตามหมายเรียกจึงปล่อยตัวไปค่ะและพนักงานอัยการได้นัดนายชัยพลกับพวกเข้าฟังคำสั่งทางคดีในวันที่ 30 กรกฎาคม 2564 ภายหลังอัยการรับสำนวนนายชัยพลปฏิเสธให้สัมภาษณ์กับสื่อที่มารอด้วยค่ะ จบการเสนอข่าว 14:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.